วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงฟังก์ชันใหม่ สอง ตัวที่ Microsoft เพิ่งปล่อยออกมาให้ลองใช้กันใน Insider นะคะ คือฟังก์ชัน GroupBy กับฟังก์ชัน PivotBy นะคะ ฟังก์ชันใหม่พวกนี้ค่ะ จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลหรือสรุปข้อมูลได้ภายในสูตรเดียว แล้วมันทำได้ง่ายมากๆ เริ่มกันจากฟังก์ชันแรกค่ะ คือฟังก์ชัน GroupBy GroupBy เป็นฟังก์ชันที่ให้เราจัดกลุ่มข้อมูล และเอากลุ่มข้อมูลนั้นมาคำนวณตามที่เราต้องการ ยกตัวอย่างนะคะ ใส่ฟังก์ชัน GroupBy ค่ะ ตามด้วยช่วงของข้อมูลที่เราต้องการ ตามด้วยช่วงของค่าของข้อมูลที่เราต้องการนำมาคำนวณนะคะ แล้วเราก็เลือกว่าเราต้องการมาคำนวณแบบไหน เป็นการหาผลรวม การหาค่าเฉลี่ย การหามีเดียน หรือแม้กระทั่งการเค้าต่างๆ ในนี้มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ในที่นี้แก้วลองเล่นที่ sum ก่อนนะคะ เลือก sum ค่ะ ปิดวงเล็บ เขาก็จะจัดกลุ่มข้อมูลมาให้เรา แล้วก็ค่าของข้อมูลในช่วงนั้นๆ เขาก็จะนำมา sum ให้เราด้วยนะคะ ลองดู group by อีกแบบหนึ่งค่ะ ลองเป็นค่าเฉลี่ยดูนะคะ group by แก้วต้องการทราบค่าเฉลี่ยของเซลล์แต่ละคนว่าขายได้เท่าไหร่ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน average ค่ะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยของเซลล์มาแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นฟังก์ชัน pivot by ค่ะ pivot by จะต่างกับ group by ตรงที่ว่า group by จะแสดงผลออกมาในลักษณะแบ่งเป็นแถว แต่ pivot by จะให้ผลทั้งในแนวคอลัมน์แล้วก็แนวของแถวนะคะ ลองเล่นกันดูนะคะ pivot by เริ่มจาก row ที่เราต้องการค่ะ แก้วต้องการให้เดือนเป็น row นะคะ แก้วต้องการคอลัมน์เป็นชื่อเซลล์ค่ะ แล้วค่าที่แก้วต้องการอยู่ในช่วงของยอดขายนะคะ แก้วต้องการคำนวณด้วยค่าเฉลี่ยต่อเดือนค่ะ เลือก average เราก็จะได้ตารางที่ออกมาในรูปแบบของ pivot table นะคะ ที่เป็นค่าเฉลี่ยรายเดือนของพนักงานขายแต่ละคนค่ะ